แทนแทนแทนเฮาสีมาสาธิตการนวดหน้าให้เบิ่งจากนี่เลยนะคะโปรน้องผู้ที่เป็นคนคิดค้นจากเคาะหน้าคนแรกของโลกหน้าแม่ยายพนีเด้งด้วยมือนี่เองนะจ๊ะนี่ด้วยมือสองมือนี่และกับครีมkeeranaนั่นเองนะคะเนาะเฮ็ดให้หน้านี่เด้ง อ่ะ
เริ่มกันเลยจ้ะ
อืม ครีม
ใช่
เริ่มจากครีมเขาต้องใส่ครีมมันบอทาเพราะว่าทาบอใส่หน้ามันสิเปิดจิเลย
ไม่ใช่ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ทำมาสำหรับนวดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ อันนี้คือแอมโปรนะคะแอมโปร
อืม
ก็เป็นแอมโปรฟิชชั่นอลก็คือเป็นแอมโปรที่ใช้แค่สัปดาห์ละแค่สองครั้ง ตัวนี้มันเป็นตัวช่วยยกกระชับหน้า
อ๋อ
มาร์กหน้า เดี๋ยวทำหน้าให้ยายเสร็จหน้าจะวาวใสทันทีที่ทำเลย หลักการนวดง่ายๆมากเลยนะคะถ้าเราสมมติว่าเราเป็นคนนวดให้แม่
อืม อืม อืมอืมอืม
สมมติว่าเรานวดท่าให้แม่เราเราซื้อไปให้คุณแม่เราใช่ไหมคะของเนี้ยเนี่ยใช้แค่บริเวณช่วงเนี้ยสันนิ้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ อืม
เนี่ยตรงช่วงเนี้ย
อืม
ขยับแค่หมุนคางก่อนอะเนื้อตรงนี้มันค่อนข้างมีความย่นใช่ปะแล้วก็มีความห้อยอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นจากคางก่อนเน้นจากล่างขึ้นบนเป็นการยกกระชับผิวไงยกก็คือการเอาจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อืม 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 เหรอ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยลงได้เลยไม่ต้องห่วงครีมเพราะว่ามันใช้แค่สัปดาห์ละสองครั้ง
ค่ะ อ่า
อ่ะเราอยากให้หน้าเราดีเด้งแค่ไหนเนี่ยเราลงเลยเมื่อกี้คือการคลึงผิวละ
ค่ะ
อ่ะคลึงผิวใช่ไหมฮะ
เออ
เราใช้แค่บริเวณช่วงนี้กลิ้งคลึงบนใบหน้าเห็นไหม
อืม
กลิ้งคลึงจะให้เห็นได้ว่าหน้าของคุณยายเด้งมากแล้วก็วาวใสมากเลย
นี่คือสองอาทิตย์ใช้ครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
นวดก็อย่างนี้
กลิ้งคลึงกลิ้งโกยคลึงลูดเคาะแค่นี้เองอ่าอย่างเงี้ยเราแบบว่าเราไม่ไปใช้เทคนิคอะไรมากเลยก็คือกลิ้งเป็นวงกลมอย่างเงี้ยเป็นก้นหอย
คือ อืม อืมโอ้ยหนาประเด็นอย่างนี้
เห็นดูสิว่า เลือดฝาดเกิดขึ้นเห็นไหมนี่คืออาการของเลือดฝาดนั่นหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ความแบบสมบูรณ์ของผิวยังมีอยู่เลือดไหลเวียนดีเห็นไหมเวลาที่เราลงมือนวดไปปุ๊บเนี่ยผิวยังเกิดการเปล่งปลั่งแล้วก็เกิดการสูบฉีดเห็นไหมคะแล้วการสูบฉีดตรงนี้แหละมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม
อ่าทำให้ผิวเต่งตึงสังเกตได้ว่าหน้าคุณยายตอนนี้เห็นไหมว่ามันมีความตึงแล้วก็ยกกระชับขึ้น
อืม อืม
ซึ่งภาพมันไม่เป็นอะไรเยอะเลยเห็นไหม
อืมอืมอืมจะแค่นวดแค่ครึ่งแล้วก็โกยใช่ไหมคะ
แล้วเราก็ ใช่แล้วเราก็ใช้วิธีการเคาะเบาๆ
เคาะหน้าอ๋อ
นี่ล็อกละเขาเรียกว่าการล็อกผิวแค่นี้เองนะคะแล้วก็ล็อกผิวเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆล็อกผิวเห็นไหมดูดูผิวยายสิตอนนี้คือแบบแน่นขึ้นมาเลย
อืม เออ
นะ
อืม
อยากให้หน้ามันกรอบชัดตรงไหนเราก็ทำตรงนั้นเลย
เคาะตรงนั้นเลยใช่ไหมอืม
ใช่ดูหน้าคุณยายลองลงดูนะอันนี้คือการนวด
ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้ก็คือพอเรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว
อ่าฮะ
Perfect Cream
อืม
ซึ่งเป็นตัวสวยครบจบในกระปุกเดียว
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า perfect
ใช่ Perfect Skin Cream ก็คือว่าเขาเป็นตัวรวบรวมทุกตัวของแบรนด์คีมาก่อนอยู่ในกระปุกนี้หมดเลยเออสวยครบจบในกระปุกเดียวจริงๆเช้าและเย็นได้เลยเป็นครีมบำรุง
อ๋อโอ้ อันนี้ก็คือใช้เช้าเย็น ส่วนอันนี้ก็อาทิตย์หนึ่งใช้แค่สองครั้ง
ละสองครั้ง ใช่ พอหลังจากที่เรานวดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวแบบทาบำรุงปกติไปเช้ามาหน้ายายจะฟูเด้งเนื้อครีมจะเป็นสีขาวนวลๆนะคะแล้วก็เป็นคริสตัลครีมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เออคริสตัลครีม
เป็นเนื้อคริสตัลเป็นเนื้อขาวใสเห็นไหมคะ
เออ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 
มีความขาวใสละมุนเกิดขึ้นนะคะ
ความเข้มข้นก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องบอกว่าเป็นสารสกัดที่ทำมาจากสเต็มเซลล์สามชนิด
โอ้เพราะฉะนั้นปัญหาผิวหน้านี่คือแก้ไขได้หมด
ใช่ค่ะตัวนี้คือตอบโจทย์ทุกทุกสภาพผิวเลย
ค่ะ
สิวฝ้าริ้วรอยจุดด่างดำย้อนวัยตัวนี้จบหมดเลย
อืม เฮ้ย
ส่วนตัวเนี้ยหน้ายุบหน้ายก
อ่าฮะ
หน้าย้อนวัยให้แอมโปรจัดการให้ ส่วนตัวนี้หน้าเด็กให้
ย
เพอร์เฟคครีม จัดการให้
เออ
ธรรมดาปกติเลย แล้วก็แค่ทาสวนขึ้นมาอย่างนี้เท่านั้นเองนะ
อืม อืมอย่างนี้
ก็จบเลยเนี่ย
อืม
แล้ว
เลิศเนาะ
ใช่นะ
ครีมดีขนาดนี้นะคะหลายคนอาจจะกำลังสนใจนะแต่อยากรู้ว่าราคาเป็นยังไงบ้าง
ถูกมากหนึ่งกระปุกนะคะหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบบาทไม่แพง
ใช่ไม่แพงเลย แล้วก็ถ้าคุณโอนเงินส่งฟรี
โอ้ย
แล้วก็ถ้าเก็บปลายทางบวกแค่สี่สิบบาท เป็นหกร้อยเก้าสิบบาท
ทั้งสองตัวนี้ราคาเท่ากัน
ใช่หกร้อยห้าที่เก็บจำก็คือหกร้อยห้าสิบกับหกร้อยห้าสิบเหมือนกัน
เออ
ก็คือสองตัวพันสามร้อย
เออ อุ้ยเชื่อได้ว่าตอนนี้นะคะหลายคนคงจะสนใจมากอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆเอ้ยขอเองก็สนใจ
อืม
ว่ามาด้วยล่ะมีโปรโมชั่นอย่างดีๆแน่บอ
อ่าโอเค ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะเฉพาะโปรโมชั่นคลิปนี้เลยนะคะซื้อ
ค่ะ อืม
แอมโปรหนึ่งกล่องก็คือตัวนี้นะคะแถมสบู่น้ำผึ้งมานูก้ายี่สิบกรัมให้หนึ่งก้อน
ค่ะ อ่าฮะ อุ้ยน้ำผึ้งมาดูก้า
ใช่ ใช้ดีมาก รักษาฝ้ารักษากระ แล้วก็เวลาล้างหน้าเสร็จแล้วไม่แห้งตึง
อ๋อ
สิวยุบฝ้าจางลง
คือว่าผนวกกำลังกับครีม
ใช่ มันยิ่งเห็นประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืมถ้าใครสนใจนะจ๊ะอย่างที่บอกไปรีบๆเลยค่ะไม่อยากยำโดนไม่อยากยำบ่อยอืม
ค่ะทักเข้ามาเลยค่ะ inbox หรือไม่ก็แจ้งที่ใต้คอมเมนต์นี้ตรงนี้ได้เลยว่าสนใจโปรโมชั่นค่ะนะคะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษทันทีจ้า
อืม